สวัสดีครับนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องวัยรุ่นนักพนันร้อยล้าน วัยรุ่นเว็บพนัน ในประเทศไทยเนี่ยนะครับ FC ก็เล่าให้ฟังว่ามีวัยรุ่นเว็บพนันร้อยล้านพันล้านจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นเว็บมินนี่เว็บ BNK เว็บนั่นเว็บนี่ ล่าสุดตำรวจก็ไปจับมาเพิ่มอีกแล้ว คืออย่างนี้ครับในประเทศไทยเนี่ยผมได้คุยกับตำรวจบางคนนะครับเขาเล่าให้ฟังว่าไอ้เว็บพนันพวกวัยรุ่นเว็บพนันเนี่ยที่มีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านเนี่ยพวกนี้มันอยู่ได้เพราะมันจ่ายส่วย จ่ายส่วยให้ใครก็จ่ายส่วยให้กับเจ้าหน้าที่มันมีหลายหน่วย นะตำรวจบางคนตำรวจบางหน่วย ฝ่ายปกครอง DSI บางคนบางส่วนอะไรต่างๆ เยอะแยะมากมายนะแม้กระทั่งฝ่ายปกครองใครก็แล้วแต่เนี่ยที่ไปเกี่ยวข้องเนี่ย มันมีข่าวล่ำลือกันนะครับ ว่าหน่วยงานพวกนี้และคนบางคนในหน่วยงานเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นใครไม่มีใครยอมรับเขาบอกว่ามันมีส่วนเกี่ยวข้องไปเก็บส่วยเก็บอะไรต่างๆ ก็อยากจะฝากไปยังกรมสอบสวนคดีพิเศษผู้ว่า นายอำเภอตำรวจลองไปตรวจสอบดูนะครับ นะว่าไอ้พวกวัยรุ่นเว็บพนันพวกนี้ที่มันร่ำรวยมันอยู่ได้ยังไง มันอยู่ได้ก็เพราะอะไร ก็เพราะมันมีข้าราชการมีนักการเมืองบางคนมันหนุนหลัง มันเก็บส่วยเป็นรายเดือน นะการที่จะทำเว็บพนันเนี่ยมันทำเปิดเผยนะไม่ได้หลบหลบซ่อนๆนะแม้กระทั่งเนี่ย ผมมาที่ประเทศสิงคโปร์เนี่ยคนขับแท็กซี่ยังมีข่าวนะ ข่าวเป็นภาษาจีนเนี่ย สำนักข่าวในสิงคโปร์ยังรู้เลยนะครับ ว่าอีก 5 ปีข้างหน้าประเทศไทยเราเนี่ย จะมีคาสิโนแล้วเขารู้เลยนะครับ 2029เนี่ยให้ดูเลย 2029 เนี่ยครับ ให้ดูเลยขณะที่ผมนั่งรถแท็กซี่เมื่อคืนเนี่ยเขาบอกเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอการทุจริตการรับส่วยในประเทศไทยเนี่ยนะคนต่างชาติเนี่ย คนจีนคนสิงคโปร์ก็รู้เลยนะว่าในเมืองไทยเนี่ย ถ้าจะมาทำธุรกิจผิดกฎหมายเนี่ย นะเราสามารถติดต่อพวกข้าราชการสีเทานักการเมืองสีเทาได้ ดังถึงสิงคโปร์นะ เมืองไทยนี่ดังจริงๆเลยนะครับเนี่ยผมนั่งแท็กซี่ก็ถามว่า นะ you come from Thailand? Yes. นะ Casino is coming in a 5 year เนี่ยเขารู้เลยเลยอีก 5 ปีเนี่ยการพนันถูกกฎหมายจะเริ่มต้นในประเทศไทยแล้ว เพราะคนไทยหลายคนที่ชอบเล่นการพนัน นะไอ้วัยรุ่นเว็บพนันพวกนี้ได้มันอยู่ได้เพราะอะไร รับส่วย100%แต่มันเข้าบัญชีม้า นะพอเข้าบัญชีม้ามันก็โอนใส่บัญชีม้า ทุกวันนี้ก็มีการแฉร้องเรียนบิ๊กนั่นบิ๊กนี่เยอะแยะ ระดับผบตรบ้างรองบ้างผู้บัญชาการบ้างผู้กำกับผู้การเยอะแยะ คนที่ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องส่วยมันเยอะแยะ แต่ทำอะไรไม่ได้ ถ้าปราบแล้วเอาที่ไหนกินน่ะค่าเทอมลูกค่ารถค่างวด ค่าเมียหลวงเมียน้อยของคนเหล่านี้คนส่วนใหญ่ในพวกเมียเยอะ นะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากพี่น้องประชาชนช่วยกันแฉทุกวันนะครับ แฉเพื่อชาตินะครับ ไม่ใช่แฉไปไถไป จุกรู